สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมีโอกาสนะครับเดี๋ยวมานอนบ้านแม่จันครับ มาบ้านแม่จันนะครับมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือมีทุกอย่างให้เฮากินนะครับอยากกินอาหารอีสานแบบใดนะครับแม่จันก็สิหามาให้กินนะครับให้เฮ็ดอิหยังให้ลูกกินนะครับไปเบิ่งกันนะครับว่าเมนูอะไรบ้างนะครับไป แม่จันทำอะไรให้กินบ้างวันนี้
แกงเห็ด
แล้วก็
แกงเห็ดไข่แล้วก็แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แล้วก็ผัดดักแด้
โอเคอะไรนะ
ลาบกระปูด้วยนะคะลาบกระปู
ลาวกับปูด้วย
ใช่
โอเค
บ้านหลังนี้พิเศษครับ มีซุอย่าง
เออ
มีฮอดคลินิก มีฮอดหมอ
เพราะว่าเป็นบ้านคุณหมอนะครับ เฮ็ดยากว่ายาย
บัวค่ะบัวค่ะแกงผักหวานเสร็จแล้วค่ะเหลือไข่มดแดงค่ะโรยใส่แกงผักหวานนี่ค่ะ
บ้านแม่จัน
อย่าหยุดอีก3 มื้อครับ
เนาะนอนเต็มที่มากๆเลยนะครับ
แนวกินมีซุอย่าง อยากกินอย่างอื่นอยู่
ควรอะไร
สายข้าวสายข้าว
ควรอะไร มาเบ้นสายข้าว
น่ารักมาก
ทำอะไร งงมากหิวข้าว ใช่น้ำเกียร์กินเข่าพี่น้อง
โอ้ยจะเหี่ยวนอวันเหรอ
ดีใจบ้าย่ายลูกๆมาเล่นน้ำ
ดีใจค่ะ
ยินดีต้อนรับเสมอบอกบ้านหลังนี้นะครับผม บ้านหลุบประดูนะครับ ไปแล้ว
บ๊ายบาย